ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับค่ำคืนนี้นะคะที่เราได้มีโอกาสมานมัสการบ้านของคุณป้าบัวแหลมแล้วก็คุณลุงอัศวินด้วยกันนะคะในค่ำคืนนี้ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความชื่นชมยินดีเนาะที่พระเจ้าประทานให้กับเราทั้งหลายประทานโอกาสประทานเวลาให้กับเราเนาะในการที่เราจะมีโอกาสได้นมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะก่อนที่เราจะมีโอกาสนมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะเราอธิษฐานด้วยกัน สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดขอบพระคุณพระองค์สำหรับในค่ำคืนนี้ข้าแต่พระเจ้าที่เราทั้งหลายจะมีโอกาสได้นมัสการพระองค์เราทั้งหลายยกชูพระนามของพระองค์ขึ้นข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดนำในเวลาข้างหน้าต่อไปที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะมีโอกาสได้สรรเสริญพระองค์ถึงถ้อยคำที่เป็นความจริงข้าแต่พระเจ้าข้อล้ำลึกของพระองค์ขอพระเจ้าทรงเปิดตาใจที่เราจะเข้าใจถึงถ้อยคำของพระองค์จึงขอฝากมอบเวลาข้างหน้าต่อไปไว้กับพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนมีบุคคลหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าออกัสตินนะคะได้กล่าวอย่างนี้ว่าพระองค์เนี่ยทรงสร้างเรามาเพื่อพระองค์และก็หัวใจของเราเนี่ยไม่อาจจะสงบลงได้หากเราไม่ได้พักผ่อนในพระองค์พี่น้องว่าจริงไหมคะ ถ้าเราไม่ได้พักผ่อนหรือพักสงบในองค์พระผู้เป็นเจ้าจิตวิญญาณของเราจะสามารถพักสงบได้ไหมคะ ไม่ได้เลยเนาะก็จะมีความกังวลกระวายอยู่ดังนั้นการแสวงหาพระเจ้า คือการที่เราจะต้องแสวงหาสิ่งต่างๆที่มาจากพระเจ้าเป็นลำดับแรก เหนือกว่าสิ่งของบนโลกใบนี้เลยนะคะ คำถามก็คือว่าเราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับอะไร เราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับอะไรคะพี่น้องทุกวันนี้ ทั้งหมดของเราถูกใช้ไปกับสิ่งของหรือว่าการงานที่มันเสื่อมสลายหรือเปล่าหรือว่าถูกใช้ไปกับงานรับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระคำของพระเจ้าในค่ำคืนนี้นะคะในตอนนี้เป็นตอนที่กษัตริย์ดาวิดเนี่ยอธิษฐานและก็พูดถึงชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้านั้นคือชีวิตที่กษัตริย์ดาวิดบอกว่า เป็นประโยชน์สำหรับชีวิตของเราทั้งปัจจุบันและอนาคตหากเรามีชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้านั่นเองดังนั้น หลายครั้งพี่น้องเคยสังเกตไหมคะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะวางแผนในชีวิตของเราทั้งหลาย ได้อย่างมากมายแล้วเราก็จะขอให้พระเจ้าอวยพรในแผนการนั้นที่เราวางแผนไว้ แต่พี่น้องคะถ้าหากแผนการนั้นเราไม่ได้ปรึกษาพระเจ้าก่อน การดำเนินชีวิตของเรา ที่เราจะได้รับคำตอบจากพระเจ้านั้นบางครั้งก็เป็นไปตามใจเราไม่ได้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ดังนั้นการดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเจ้าจะช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการสื่อสารกับพระเจ้าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยเปิดโอกาสให้กับพระเจ้าที่จะเป็นผู้ประทานคำปรึกษาให้กับเรา และพระองค์จะประทานสติปัญญาให้กับเรานั่นเองผ่านการพูดคุยกับพระเจ้าในการใช้เวลากับพระองค์ ดังนั้นกษัตริย์ดาวิดจึงพูดบอกว่าอะไรคะ เขาจึงไม่หวั่นไหวใช่ไหมคะเขาจึงไม่หวั่นไหว กษัตริย์ดาวิดกำลังกล่าวถึงความมั่นคงในการดำเนินชีวิตนะคะในการเดินติดตามพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นผู้ดูแลอารักขานั่นเองนะคะในชีวิตของท่าน ทำไมองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ยังคงให้ผู้ที่เชื่อและผู้ที่ไม่เชื่อในพระองค์ต้องเจอกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของเราทั้งประสบการณ์การเจ็บปวด ความทุกข์ยากลำบากความล้มเหลวทุกอย่างทำไมผู้ที่เชื่อและผู้ที่ไม่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าต้องเจอเหมือนกัน ใช่ไหมคะทุกคนต้องเจอเหมือนกันแต่เมื่อเราอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์สัญญาบอกว่าพระองค์จะคุ้มครองเราทั้งหลายให้ปลอดภัยอย่างมั่นคงนั่นเองดังนั้นเมื่อมีความสับสนมีความว้าวุ่นใจเกิดขึ้นในชีวิตของเราพี่น้องเป็นไหมคะบางครั้งเรามีเรื่องกังวลใจเรามีเรื่องเครียดเรามีเรื่องทุกข์ แต่ เราจะสามารถชื่นชมยินดีได้ยังไงเหมือนกับกษัตริย์ดาวิดนะคะอย่างแรกเลยนะคะกษัตริย์ดาวิด อย่างแรกเลยก็คือ1การทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าในชีวิตของเรามีการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าในชีวิตของเรา การที่เราจะมั่นใจในการทรงสถิตของพระเจ้าเนี่ยจะช่วยให้เรามีความเชื่อใช่ไหมคะอย่างไม่สงสัยแต่ถ้าการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งชีวิตของคนคนนั้นเนี่ยจะมีสันติสุขในชีวิตจะมีสันติสุขในการดำเนินชีวิตทุกวันนี้พี่น้องมีสันติสุขของพระเจ้าในการดำเนินชีวิตไหมคะ อาเมนไหมคะอาเมนเนาะ เมื่อพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับดาวิดพระคัมภีร์บอกว่าดาวิดมีใจเป็นยังไงคะ ยินดีได้ดาวิดมีใจยินดีได้ดาวิดจึงค้นพบเคล็ดลับนะคะในการที่จะสามารถชื่นชมยินดีที่แท้จริง เขามีความชื่นชมยินดีที่แท้จริงความสุขนะคะพี่น้องความสุขเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่มันไม่ยั่งยืนเพราะอะไรเพราะความสุขเป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอกใช่ไหมคะ วันนี้เรา มีรูปร่างหน้าตาสวยหล่อกินอาหารอร่อยได้ไปที่สถานที่ต่างๆที่เราอยากไปเรามีความสุขไหมคะแต่เมื่อสิ่งเหล่านี้มันหมดไปความสุขมันก็อาจจะจางหายไป แต่สันติสุขในองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยขึ้นอยู่กับการทรงสถิตของพระเจ้าในตัวเราแม้ว่าเราจะเจอกับอุปสรรคปัญหาแต่เรายังสามารถชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้เรายังยิ้มได้เรายังหัวเราะได้เรายังดำเนินชีวิตที่ติดสนิทกับพระเจ้าได้อย่างไม่สงสัยอยากให้เรายึดติดอยู่กับแค่เพียงสิ่งของสิ่งภายนอกที่เรามีแต่สิ่งที่เราต้องใส่ใจนั่นคือจิตวิญญาณที่มันไม่เสื่อมสลายนั่นเองการใส่ใจในการที่จะใช้เวลากับพระเจ้าดังนั้นพี่น้องคะเมื่อเราใคร่ครวญถึงพระคำตอนนี้พูดถึงการทรงสถิตของพระเจ้าพูดถึงการทรงสถิตอยู่ด้วยของพระเจ้าเราจะอิ่มใจมันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกเพียงพอเรามีพระเจ้าก็มีทุกสิ่งในชีวิตของเรามันเป็นความรู้สึกอิ่มใจเป็นความรู้สึกเพียงพอต่อทุกสิ่ง และเมื่อเราผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้เหมือนกษัตริย์ดาวิดเราจะเข้าใจในการทรงจัดเตรียมของพระเจ้าว่าทำไมพระเจ้าอนุญาตให้เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ดังนั้นนะคะ อย่าให้เราปล่อยชีวิตของเราเนี่ยเป็นไปตามสถานการณ์ปัจจุบันเช่นสถานการณ์ปัจจุบันมีความเครียดเราก็เครียดไปด้วยสถานการณ์มีความทุกข์เราก็ทุกข์ไปด้วยสถานการณ์เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวพายุเข้ามันมีความไม่มั่นคงเศรษฐกิจมันมีความปรวนแปรมีความผันแปรชีวิตของเราหากเราให้สถานการณ์เหล่านี้มา คอยควบคุมในชีวิตของเราเราก็จะเป็นไปตามสถานการณ์เหล่านั้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ให้สถานการณ์ต่างๆขึ้นอยู่กับพระเจ้าเราจะมีสันติสุขเอเมนไหมคะ ให้สถานการณ์ต่างๆในชีวิตของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับพระเจ้าผู้เดียวดาวิดกล่าวอย่างมั่นใจว่าพระองค์ไม่ทรงทอดทิ้งเขาไว้ในหลุมศพ หลายคนเนี่ยกลัวความตายพี่น้องกลัวความตายไหมคะ นิดนึงอาจารย์ลี่บอกนิดนึง หลายคนกลัวความตายเพราะอะไรคะเพราะเขาไม่มั่นใจว่าเขาตายแล้วไปไหนแต่เราทั้งหลายที่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเรามี ที่ไปใช่ไหมคะเรารู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะทรงจัดเตรียมที่ไว้ให้กับเราทั้งหลายเราจึงมั่นใจเราจึงไม่กลัวนะคะในพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อที่1ถึง2ได้กล่าวอย่างนี้นะคะว่าอย่าให้ใจของพวกท่านเป็นทุกข์เลยพวกท่านวางใจในพระเจ้าจงวางใจในเราด้วยในพระนิเวศของพระบิดาเรามีที่อยู่มากมายถ้าไม่มีเราคงบอกท่านแล้วเพราะเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับพวกท่าน นี้นะคะไม่ว่าสถานการณ์แบบไหนจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะอยากจะท้าทายพี่น้องนะคะว่าให้เราใช้สถานการณ์ต่างๆนั้นขึ้นอยู่กับพระเจ้าให้เรายังคงมีบทเพลงในจิตใจของเราได้อยู่เสมอเหมือนกษัตริย์ดาวิดนะคะอย่างที่สองก็คือว่าดาวิดเข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์เมื่อเราเข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์เนี่ยเราจะปลอดภัยพี่น้องเชื่อเช่นนั้นไหมคะเมื่อเราเข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์เราจะปลอดภัยพระเจ้าจะดูแลเราและเราเนี่ยจะสงบลงได้ในข้อที่4พระคัมภีร์กล่าวอย่างนี้นะคะว่าผู้ที่หันหาพระอื่นก็จะพบแต่ความทุกโศกแต่ความทุกโศกก็จะทวีมากขึ้นเพราะคนเหล่านั้นปากของเขาไม่ได้ร้องออกพระนามของพระเจ้าเขาจึงพบแต่ความทุกโศกนั่นเอง แต่เราจึงหลายที่อยู่ในพระเจ้าเป็นไงคะเมื่อเราเจอกับปัญหาเราเข้าลี้ภัยในพระเจ้าเราพึ่งพาองค์พระผู้เป็นเจ้าเราอธิษฐานพูดกับพ่อของเราใช่ไหมคะ เมื่อเราอยู่ในพระองค์กษัตริย์ดาวิดมีความยินดีนะคะกษัตริย์ดาวิดกล่าวยังไงคะใจก็ยินดีจิตวิญญาณของเขาเป็นไงคะพี่น้องเปรมปรีใช่ไหมคะร่างกายของเขาเป็นไงคะ ร่างกายของข้าพเจ้าก็อยู่อย่างปลอดภัยมันแสดงให้เห็นถึงการที่เขาวางใจในพระเจ้าไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าวันนี้นะคะแม้จะมีสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรามันเป็นความสับสนมันเป็นความว้าวุ่นใจสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นหลายอย่างพระเจ้าให้เราไว้วางใจในการทรงนำของพระองค์ในพระธรรมสดุดีบทที่94ข้อที่22นะคะได้กล่าวว่าพระเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งของข้าพเจ้าแล้วและพระเจ้าของข้าพเจ้าเป็นศิลาที่ลี้ภัยของข้าพเจ้า เมื่อพระเจ้าทรงเป็นศิลาของเราพระองค์จะทรงคุ้มครองเราพระองค์จะทรงนำเราจนกว่าเราจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานั้นไปได้เอเมนไหมคะพระเจ้าจะทรงนำเราให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานั้นไปได้พระองค์จะดูแลคุ้มครองเราอย่างมั่นคงให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้านั่นเองในข้อที่7นะคะกษัตริย์ดาวิดได้กล่าวว่าในเวลากลางคืนจิตใจของข้าพเจ้าเตือนสอนข้าพเจ้ามีความหมายว่าอะไรมีความหมายว่าในช่วงเวลาที่กษัตริย์ดาวิดเงียบสงบเนี่ยพระเจ้าทรงเตือนสอนคนของพระองค์ผ่านมโนธรรมนั่นเองผ่านมโนธรรมหมายถึงอะไรความรู้สึกผิดชอบชั่วดีความรู้สึกรู้ว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรนั่นเองพระเจ้าจะทรงโปรดตรัสกับเราเบาๆในเวลาที่เราเงียบและใช้เวลากับพระองค์นั่นเอง เมื่อความสับสนหรือสิ่งต่างๆมันเข้ามาในชีวิตของเรานะคะในช่วงชีวิตของเราเนี่ยจำเป็นจะต้องมีช่วงเวลาที่เงียบสงบกับพระเจ้าพี่น้องจัดสรรช่วงเวลาไหนคะที่จะเงียบสงบกับพระเจ้าหลายคนใช้ช่วงเวลาเช้าใช่ไหมคะหลายคนใช้ช่วงเวลาเลิกงานตอนเย็นหรือก่อนนอนหรือหลายคนใช้ช่วงเวลา มีเวลาว่างก็นั่งคุยกับพระเจ้า เมื่อเขาเข้าลี้ภัยอยู่ในพระเจ้ากษัตริย์ดาวิดกล่าวว่าเรา ตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าเสมอนะคะข้าพเจ้าตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้าเสมอนั่นมีความหมายว่าเขาเนี่ยระลึกถึงคำสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลา ระลึกถึงใคร่ครวญคิดถึงคำสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ดังนั้นนะคะวันนี้ สิ่งที่ดีที่สุดที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเราทั้งหลายนั้นแตกต่างกันของพี่ก็จะอีกอย่างหนึ่งของอาจารย์ลี่ก็อีกอย่างหนึ่งของอาจารย์ฝ้ายก็อีกอย่างหนึ่งแต่หลายครั้งเราไม่รู้น้ำพระทัยของพระเจ้าว่าพระเจ้าจัดเตรียมสิ่งที่ดีกว่าให้กับเราหลายครั้งเราไม่เข้าใจใช่ไหมคะในสิ่งต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราแต่วันนี้พี่น้องคะไม่ว่าเราจะวางแผนเราจะทำสิ่งใดหากในแผนการนั้นไม่มีพระเจ้าอยู่ด้วย หากในแผนการนั้น ปราศจากการทรงสถิตของพระเจ้า ก็ไม่มีสันติสุขเราสังเกตดูง่ายๆค่ะเราทำอะไรแล้วมีสันติสุขไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจการวางแผนการทำสิ่งใดหากมีสันติสุขแสดงว่า พระเจ้าก็ทรงนำในการตัดสินใจนั้นๆใช่ไหมคะทำไปแล้วรู้สึกกังวล ไม่มีสันติสุขเลยเป็นไงคะก็จะต้องกลับมานั่งใคร่ครวญว่าเอ๊ะเป็นยังไงใช่ไหมคะในการตัดสินใจครั้งนี้หรือแม้กระทั่งปัญหาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นพระเจ้าจะให้แก้ไขยังไงใช่ไหมคะพระเจ้าจะตรัสเบาๆเมื่อเราใช้เวลากับพระองค์ดังนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องในค่ำคืนนี้นะคะว่าอยากจะให้เรามีจิตใจที่ยังคงชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้เหมือนกษัตริย์ดาวิด อยู่ในความรักของพระเจ้าสัมผัสถึงความรักของพระองค์ตอนเด็กๆนะคะก็มีโอกาสได้ เห็นแม่ไก่ที่ออกลูกนะคะตอนที่เราอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดเราจะเห็นว่าแม่ไก่เนี่ยมีความห่วงลูกไก่มากลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆอะค่ะพอเราเอาไม้ไปแหย่เราอยากจะเล่นกับลูกไก่ตัวเล็กๆอะแม่ไก่ก็คือ มาจิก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 เราเลยนะคะมีความแบบห่วงลูกมากแล้วจะสังเกตเห็นได้ว่าเมื่อฝนตกหรือว่า มีลมพายุมาเนี่ยแม่ไก่เนี่ยจะเอาปีกไก่ของแม่ไก่เนี่ยโอบกอดลูกไก่ทั้งหมดเลยแม้จะมี7ตัว8ตัวไว้ในปีกของเขาหมดเลยแล้วจะอยู่อย่างแบบปลอดภัยลมพายุอะไรก็จะไม่โดนลูกกระเจี๊ยบลูกเจี๊ยบนะคะเพราะว่าปีกของแม่ไก่เนี่ยมันจะคลี่ออกแล้วปกคลุมลูกเจี๊ยบเนี่ยหมดเลยก็สังเกตเห็นได้ว่าหลายครั้งเมื่อชีวิตของเราเจอกับอุปสรรคปัญหาถ้าเราเข้าลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าเนี่ย มันจะเป็นภาพแบบนี้จริงๆเหมือนที่กษัตริย์ดาวิดบอกเราจะปลอดภัยเราจะอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าอย่างมั่นคงแม้ มีคนมากมายกลัวความตายแต่พระสัญญาของพระเจ้าบอกแล้วว่าคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์นั้นเป็นไงคะพระองค์จะไม่ทรงทิ้งเขาแน่นอนเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาครั้งที่สองเป็นไงคะพระองค์จะรับ เราทั้งหลายไปอยู่กับพระองค์อีกครั้งหนึ่งบนเมืองบรมสุขเกษมใช่ไหมคะดังนั้นนะคะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องในค่ำคืนนี้ผ่านพระธรรมสดุดีนะคะในค่ำคืนนี้สั้นๆนะคะเป็นบทเพลงแห่งความไว้วางใจของกษัตริย์ดาวิดนะคะที่ทำให้เราเห็นถึงการสัมผัสถึง การไว้วางใจที่มาจากพระเจ้าสัมผัสถึงประสบการณ์ที่เราจะมีกับองค์พระผู้เป็นเจ้าและไว้วางใจในความยิ่งใหญ่ของพระองค์นะคะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องทั้งหลายในค่ำคืนนี้ผ่านถ้อยคำของพระเจ้านะคะเราอธิษฐานด้วยกันนะ พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระเจ้าสำหรับในค่ำคืนนี้สำหรับพระคำของพระองค์ที่หนุนจิตชูใจเราทั้งหลายผ่านบทเรียนของดาวิดที่เราได้ไว้วางใจในการทรงนำที่มาจากพระองค์พระบิดาเจ้าเราทั้งหลายรู้ว่าหากไม่มีพระองค์สิ่งต่างๆมากมายที่เรากระทำนั้นก็ไร้ความหมาย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงสถิตของพระองค์ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายที่ทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มีสันติสุขมีความชื่นชมยินดีอยู่ได้แม้เจอสถานการณ์ที่มีความทุกข์สถานการณ์ที่สับสนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายแต่พระองค์ยังทรงนำให้ข้าพระองค์หลายได้เข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์ให้ข้าพระองค์หลายจะฟังเสียงพระองค์เสียงกระซิบของพระองค์ที่ดังอยู่ในหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลายพระเจ้าขอการทรงนำจากพระองค์และขอฝากมอบชีวิตของข้าพระองค์หลายไว้กับพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน